พอหลังงานเหมือนเดิม
ได้ครับ
จ้ะ ก็เหมือนว่าเอานะเพราะว่าเห็น ไปนะทุกคนอ่ะห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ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 พี่
เป็นไงพี่ฟอยวันนี้ร่วมงานกับดรแอลลี่ครั้งที่สองแล้ว
ครับผมก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งที่ 2 ที่ได้ร่วมงานกับ DrAlly นะครับ ก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน ก็หวังว่าจะมีครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ต่อไปนะฮะ
วันนี้ไงเป็นธีมดินต้องดินเนอร์ด้วย
<laughs> อ่าใช่ครับ วันนี้จะเป็น feel แบบว่าเป็นหนุ่มแบบ night man หน่อยๆแบบ
เออ
pretty pretty หน่อยปาร์ตี้ปาร์ตี้หน่อยอะไรครับใช่ก็จะเป็นแบบ all black อะไรเงี้ยครับใช่ให้มันมีใส่ตุ้มหูมาด้วย
เออ
ผมยาวต้อง
เออ
หา look ใหม่ๆบ้างกลัวคนชินกลัวคนชิน
เออเล่นกงเล่นเกมกับแฟนคลับสนุกสนานเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับใช่วันนี้ก็ยาวๆครับทำงานเอา feel
เออ
อยากอยู่กับแฟนคลับคือเรื่องจริง
ไม่ได้เจอแฟนคลับนานเท่าไหร่อะคะไม่นานปะ
<laughs> ไม่นานครับเอาจริงก็เมื่อวาน
อืม
ก็เจอแต่ว่าที่แบบว่าเป็น
อ่า
special แบบเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเดือนละครั้งอะไรเงี้ยครับใช่เดือนละครั้งใช่ฮะ
พูดถึงเมื่อวานก็มาเลย
ครับผม
เออ
ซีนใหญ่เลยดอกไม้ช่อโตมันยังไงสิ
ยังไง
อ๋อคือจริงอันนี้มันเป็นอย่างนี้คือผมมารู้อยู่แล้วว่าบุ๊กอ่ะมันมีอีเวนท์ที่ พารากอนใช่ไหมแต่ว่าคือผมอ่ะมีอีเวนท์ที่แมคโครศรีนครินทร์ ทีเนี้ยผมก็คุยไอคือแบบตั้งแต่4 ปีก่อนแล้วแหละ3-4 ปีก่อนอะผมก็จำไปไม่ได้นะไอ้บุ๊กมันบอกว่ามันอะชอบดูโคนันมากซึ่งผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันอะได้งานพากย์ซึ่งมันก็ไม่บอกผมนะ ว่ามันได้อะไรเงี้ยพอ official ว่าเออมันได้พากย์เงี้ยเราก็แบบไปแสดงความยินดีซึ่งผมรู้สึกว่าเอองานเนี้ย มันน่าจะต้องการกำลังใจมากๆ เพราะว่ามันก็ไม่ได้บอกใครเลยนะครับ มันไม่ได้บอกเพื่อนคนไหนเลยอะไรเงี้ย ผมก็แบบเพิ่งรู้พร้อมๆทุกคนกับแฟนคลับใน X นะที่แบบว่าเขาประกาศว่าเออมันพากอะไรเงี้ย ทีเนี้ยไอ้เมื่อวานเนี้ย คือผมก็คิดอยู่ว่าตอนแรกว่าผมอ่ะจะไปทันไหม แต่ผมก็ไม่ได้บอกมัน เพราะมันก็คงคิดว่าผมมาไปไม่ทันหรอก
เพราะเวลามันใกล้กันมากอะเนาะงานสองที่
ใช่ใช่มันแบบ5 โมง6 โมงอย่างเงี้ยผมก็แบบว่าเออแต่พอดีว่า เหมือนทุกอย่างมันเป็นใจแล้วก็ ผมอะเสร็จจากศรีนครินทร์เนี่ย ลงมาเซ็นอะ6 โมงแต่ว่ากว่าจะแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าเคลียร์เรื่อง benefit นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันประมาณแบบ6 โมงครึ่งซึ่งผมก็ โชคดีมากวันนั้นนะก็คือ วันเสาร์ใช่ไหมฮะที่ผ่านมาเนี่ยเออรถมันไม่ติดเหมือนฟ้าเป็นใจก็คือขับยาวตรงไปเลย คือจริงๆอะขับปกติเลยแต่ผมอาจจะเป็นแบบ gap เวลาที่มันถูกต้องอะไรเงี้ยเพราะว่ามีบอกมีแบบไปเห็นมาแบบแฟนคลับบางคนบอกขับไป40นาทียังไม่ถึงเลยแต่คือผมก็ขับประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ20นาทีแหละ ก็ไปถึงก็ถึงประมาณแบบ ทุ่ม 10 นาทีผมก็เออเหมือนแบบมีพี่โทรมาอะไรเงี้ยเออก็แบบว่าเออไอ้บุ๊กมันนู่นอย่างนี้อย่างนี้ผมก็บอกเออดึงไว้แบบให้ถึงทุ่มครึ่ง เขาบอกแต่ผมมาถึงตอนทุ่ม 10เขาบอกว่ายังไงก็ทันผมก็เลยรู้สึกว่าเออ ถ้าไปตัวเปล่ามันก็แปลกๆไงเราอยากไป congrats เราก็เลยแบบจำได้ว่าตรงหน้ากูเม่มันมีร้านช่อดอกไม้
อืม
ผมก็เลยเออไปเลือกช่อดอกไม้ช่อหนึ่งมาให้มันอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือผมก็ไม่รู้นะว่าเขามีใครให้ดอกไม้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะคือเราไม่ได้เห็นเขาเลยเพราะว่าเราอะทำแต่งาน
อืม ก็ทำแต่งานอยู่อะเนาะ
ใช่เราอะแบบ concentrate มากนี่ขนาดไอตอนที่ผมไปผมยังลืมบอกพี่จอมเลยว่าผมจะไป
เออว่าจะไปอืม
ใช่เพราะว่าคือเราตอนนั้นอะ จะไปทันหรือไม่ทันเรายังไม่รู้เลยแต่พอโอเคพอ
อืม
รู้ว่าทันก็ไปเลย นี่ก็ไลน์ไปขอโทษพี่จอมตอนหลังว่าเฮ้ยลืมบอกนะพี่ขอโทษจริง
แต่เราก็คือตั้งใจจะไปนั่นแหละแต่ทันไม่ทันก็คือ
ๆคือเราตั้งใจจะไปแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหมเพราะว่าคือเราอะเวลาทำงานอะเราก็ไม่ได้อยากรีบอะไรเราก็อยากทำงานให้มันเสร็จทุกอย่างไม่ได้อยากให้ทำงานเป็น pattern อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่าโอเค ระยะทางมันก็ไกลนิดเดียวแต่ว่าวันนั้นอะถนนมันเป็น
ใจนิดเดียว
ทุกอย่างเป็นใจทุกอย่างเป็นใจเลย
ไกลก็ ทุกอย่างมันเป็นใจมัน
timing มันใช่
20กว่าโลอะไรเงี้ยเออก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
ใจมันไปแล้ว
ใจมันไปแล้ว
แล้วเป็นไง moment ที่แบบอ่ะเราตอนที่เอาดอกไม้ให้เขาตอนเขาเห็นหน้าเราเป็นยังไงบ้าง
ก็มันดูดีใจอยู่นะอะไรเงี้ย
เออ
มันแต่มันก็ถามว่ามาได้ยังไงผมก็ว่าเออผมซิ่งมาอะไรเงี้ยใช่
ทำไมไม่บอกว่าใจสั่งมา
เออ
เออ
อืม
ใช่ใช่ ไอ้นะฮะ
ช่อดอกไม้ แล้วช่อดอกไม้มายังไงมายังไงมาก่อนแล้ว
คือช่อดอกไม้เนี่ยคือเราไม่ได้มีในใจแต่ว่าเราก็แค่คิดว่าเออ ไอ้บุ๊กมันจะชอบอะไรอะไรเงี้ยแล้วผมไปเห็นนะไอ้ช่อซ้ายสุด
อืม
มันใหญ่สุด แล้วมันเป็นสีขาวสีขาวแล้วมันเอามีดอกพวกสีเหลืองๆอะไรพวกเนี้ยเออผมว่าเอออันเนี้ยมันดูน่าจะซิงค์
อ่า
แต่คือผมก็ยังไม่รู้ความหมายนะ
ก็น่าจะเหมาะกับเขาใช่ไหมก็
เออแต่ผมมาใช้ใจนำเออ ใช้ใจหยิบคือผมไม่รู้ความหมายอยู่แล้ว ผมก็ยืนแบบเออยืนวิดีโอคอลพี่ปาล์มเฮ้ยพี่เอาอันไหนดีวะ
อืม
ก็ลองคุยกันผมว่าเอ้ยอันเอาอันเนี้ยแหละอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนที่ผมซื้อเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่ามันหยิบได้เลยไหมเพราะผมไม่เห็นว่าพี่คนไหนเขาอยู่ผมก็เลยหันไปถามพี่คนข้างๆ ที่เขาถ่ายคลิปผมอยู่ว่าเอ้ยอันนี้ผมหยิบได้เลยหรือเปล่าก็ถามน้องข้างหลังก็ไม่มีใครรู้ผมก็เลยไปถามไอ้พี่ตรงเคาน์เตอร์เขาบอกอ๋อหยิบเอาไปจ่ายเงินได้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็หยิบจ่ายเงินเสร็จปุ๊บก็โทรหาพี่ AR พี่ตูนเนี่ยก็
อืม
เจอมันพอดีเลยครับใช่ก็พอรู้ว่างานเนี้ยมันน่าตื่นเต้นมากไอ้บุ๊กใช่
เพราะว่าจริงๆอะเห็นฟอร์ดอะเหมือน support บุ๊กมาตั้งแต่แบบวันที่เขาประกาศวันแรกเลยเนาะก็จะเห็นว่าเอ้ยนี่คือความฝันของบุ๊กนะอะไรเงี้ยก็คือจะมีฟอร์ดแบบ
อืม
support มาตลอด
ใช่คือมันเราก็คุยมาตลอดว่าเออ กูอะชอบโคนันมากเพื่อนแบบเป็นแฟนแบบเดนตายอะไรเงี้ยผมก็เออ เดนตายเลยมันชอบโคนันมาก
ชอบ
ใช่มันชอบมากโคนันเนี่ยเอออะไรอย่างเงี้ยผมก็เออพอรู้ว่ามันแต่ผมก็มันก็ไม่บอกนะเพราะมันได้งานเนี่ยไม่บอกเลย
อืม
ผมไม่รู้มันอาจจะแบบประหม่าหรือว่าแบบไม่กล้าบอกใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะยังเคยคุยกับมันเลยว่าเออ ผมแต่ถ้าให้ผมทายความคิดมันนะแบบที่ผมคิดว่ามันคิดอย่างนี้นะผมอาจจะรู้สึกว่ามันที่มันไม่บอกเพราะมันอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะแบบไม่มั่นใจหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบเอ้ยทำไมเขาไม่ไปใช้แบบนักพากย์มืออาชีพ
อืม อ่า
มาจ้างแบบนักแสดงอย่างมันทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็คงแบบอยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วยก็คืออะไรอย่างเงี้ยก็รอดูผลงานของเพื่อนละกันแต่ว่าเหมือนรอบที่ล่าสุดเป็นรอบเป็นเสียงญี่ปุ่นนี่ฮะแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
พี่มิน SF อะเขาจ้างแล้วเดี๋ยวต้องไปดูกับบุ๊ก
เออมีงานแฟนควีนเนาะ
ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงมันแล้วกัน
เป็นไงมันภูมิใจในตัวเพื่อนเราปะ
<laughs> ภูมิใจก็รู้สึกดีทุกครั้งที่แบบว่าเพื่อนไปอีก step อะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราก็ดีใจกับเพื่อนทุกคนแหละไม่ว่าจะไม่ใช่แค่บุ๊กหรอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนหรอกคือเราก็อยากให้ทุกคนอ่ะเด็กๆทุกคนอ่ะมันไปได้ดีเลยครับใช่แล้วเราก็ดีใจแล้วก็ appreciate กับทุกคนที่แบบว่าโอเควันนี้มีผลงานวันนี้ไปข้างหน้าทุกคนแบบพัฒนาตัวเองตลอดเราก็แบบดีใจเราเป็นพี่เลยครับเราก็อยากให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ดี
เออพี่อยาก
อยู่แล้ว
ย้อนกลับไปอ่ะทำไมฟอสถึงมีมุมมองด้านนี้ว่าเออเราอยาก support ทุกคนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการด้วยหรือเปล่า
ผมอาจ คืออาจจะเป็นเพราะว่าคือผมมาโตมาแบบสังคมแบบพี่เลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยเออพี่เลี้ยงน้อง
เราได้รับมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหม
เออเราได้รับมาก่อนตอนสมัยผมแบบเด็กๆอย่างเงี้ยผมแบบ14 15ผมก็แบบมีเพื่อนแบบ30 35ผมก็ถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ต้องดูแลผมดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออกูเป็นพี่มึง
อืม
กูดูแลมึงวันหนึ่งถ้ามึงโตมึงก็ต้องดูแลน้องมึงนะ
อืมอืม
เออใช่มันแบบเป็นสังคมแบบใจแลกใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอวันหนึ่งผมมาอยู่แบบGMMTV ใช่ไหมแล้วผมมีรุ่นน้องอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ดูแลน้องทุกคนหมด
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าสมมุติว่าเราอ่ะสมมุติว่าเรามีเงิน100,000นะ คนอื่นมันมีแบบ100 บาทอย่างเงี้ยแล้วผมไปเที่ยวคนเดียวอย่างเงี้ยเออผมก็ต้องไปนั่ง อะไรนะฮะ
แบ่งหรือเปล่าเรามีแสง
อันนี้แบบยกตัวอย่างสมมติผมมีเงิน100,000อ่ะมีน้อง4 คน5 คนอย่างเงี้ยเวลาไปเที่ยวกันเงี้ยมันมีเงิน100 บาทเราก็มานั่งจ่ายคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
กับน้องกับเราทุกคนอ่ะมีเงินคนละ25,000 เรา
ไปด้วยกันแชร์กันเออ
25,000เท่ากันหมดแล้วทุกคนมันจ่ายเท่ากันหมดอ่ะผมว่ายังไงอย่างหลังก็
อืม
happy กว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมุมมองของการเป็นผู้รับกับผู้ให้อ่ะฟอส
ก็โอเคหมดครับหมายถึงว่าในจังหวะที่เราได้อะไรมาบางอย่างเราต้องคืนให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่อย่างผม ผมอาจจะได้รับจากรุ่นพี่ รุ่นพี่ในค่ายมาผมได้รับสิ่งนี้มาผมก็ต้องส่งต่อให้น้องไปคือผมมาเป็นคนไม่เคยแบบหวง connection หรือว่าแบบหวงอะไรเลยสมมติว่าถ้าผมสามารถช่วยอะไรให้ใครได้อะผมช่วยเลยเพราะผมไม่ลำบาก
อืม
ไม่เคยรู้สึกว่าต้องมานั่งห่วงเลยว่าแบบเออต้องทำสิ่งนี้ให้หน่อยต้องมา ก็ถ้าไม่ได้ลำบากก็ทำให้ไปเถอะไม่ได้คอขาดบาดตายกลายเป็นว่าพอทำให้อย่างเงี้ยน้องๆทุกคนก็เหมือนแบบว่าเออเขาก็นับถือเราแล้วมีอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะมาหาเราเนาะ
เรา เขาก็มาหาเราเราก็รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกเรื่องแหละบางทีแบบว่าแต่ว่าพอเวลาเรามีอะไรเงี้ยน้องก็เดินมาบอกว่าเออพี่ฟอสถ้าพี่มีอะไรต้องการอ่ะพี่บอกผมได้เลยนะ
อืม
มันก็แบบเออมันก็ feel มันก็ใจดีครับอย่างเงี้ยใช่
ก็เลยเป็นป้าป๋าไปเลยตอนนี้
ตอนนี้เราจะเป็นป๊าป๊าของทุกคนเลย
เออใช่น้องทุกคนเรียก
อืม
น้องผู้ชายเรียกเออเรียกพ่อหมด น้องผู้หญิงก็เรียกเฮียเออผมก็เออก็ใช่ใช่
เพราะว่าอ่ะเอาล่าสุดเนาะที่แบบอ่ะขึ้นงานพระหัตถ์เทวดาเนาะกลายเมียเราก็แบบอ่ะกลายเป็นป๊าป๊าทุกคนไปเลย
ครับ อ่าใช่ใช่ครับเนี่ยวันสงกรานต์เนี่ย
อ่า
ใช้คำว่าเด็กผมให้เลยอะเกินครึ่งค่ายอะโทรมาหาผมอะ
เออ
รดน้ำดำหัว
ทุกคน
แบบพี่ฟอส
รดน้ำตรงไหน
เออแบบพี่ฟอสอยู่ไหนพี่ถามมึงใครเนี่ย
เออ
มึงเอาเบอร์กูมาได้ไง
เออ
อ๋อผมน้องนี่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 นะครับเออสงกรานต์อยู่ไหนพี่อะไรอย่างเงี้ยโอ้หลายคนมากโทรมาหาแบบสายผมไหม้เลย
ชวนไปเล่นน้ำหรือว่าขอรดน้ำ
อ๋อชวนมาเอ้ยพี่อยู่ไหนผมอยากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ชวนไปเล่นนะ เอออยากไปด้วยเพราะว่าเขาเป็นพี่ฟอร์ดอีฟันไง
เออขอให้ฟัน
เออ ฟอร์ดอีฟัน
คือผมก็แบบเออรู้จักรุ่นพี่นู้นเนี่ยผมก็แบบมีอะไรผมก็ช่วยผมเอาไปเลยไปเลยแล้วก็มาสนุกกันอะไรเงี้ยเออเราก็ไม่ได้อะไรก็โอเคน้องๆทุกคนก็ เออนับถือเราดีแล้วก็โอเคฮะใช่แล้วก็ยินดีก็ยินดีใช่
ปี้เนาะ แต่ว่าถึงสงกรานต์ปีนี้พี่ฟอร์ดก็ฉ่ำทุกวันเหมือนกันนะเราออกทุกวันเลยอะ
ใช่คือพอเป็นคนมีเพื่อนเยอะแล้วมีเพื่อนหลายกลุ่มมาก
อ่า
ถ้าเราไม่เราไปกลุ่มนี้
อ่า
อีกกลุ่มหนึ่งเราไม่ไปเราก็มานั่ง
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจหรือเปล่า
เรารู้สึกแย่กับตัวเองว่ากลุ่มนี้เรายังเต็มที่ได้
เออ
งั้นเอาวะ
ทั่วถึง
เอาแม่งทุกกลุ่มเลยแหละเออเอาให้หมดเออให้มันแหลกกันไปข้างหนึ่งเออ
ไปเต็มที่เออ
ครบไหมคะครบไหมคะ
ครบ
อะไรนะครับ
ครบถ้วนทุกแก๊ง
ไหมครบทุกกลุ่มแล้วไหม
ก็ครบอยู่ฮะครบอยู่เออครบอยู่ครบอยู่ครับใช่ก็สนุกอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงก็คือไอ้วันสองวันถึง3วันแรกเนี่ยเราไปทำงานก่อน
ทุกแก๊งไหม อ่า
แล้วเราก็ไปเที่ยว
อืม
มันก็เลยโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันที่4วันที่5เนี่ยอันเนี้ยคือเที่ยวล้วนแล้ว
อ่า
แต่ก็ไม่ได้สุดสักวันนะคือเราอะคิดมาแล้วว่าเรามีโชคชะตาที่อาจจะต้องออกทีๆ
เออ
เราก็เลยไม่ได้หนักไม่ได้สุดแบบไม่ได้สุดทุกวันเราแค่แบบไปเอา feel
ไปจอยๆเนาะไปจอยๆเออ
ไป joy ๆใช่ คือถ้าสุดทุกวันอะผมตายแน่อะไรเงี้ย
เพราะเรามีงานรออยู่ด้วยเนาะ
มาแรงแต่วันแรกเลย
ใช่เราคิดว่าเราไป cardio เราไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ท่าไหน
เออเต้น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  <laughs> ใช่ครับใช่ก็พาหลายคนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับมิกเข้าตังอะไรอย่างเงี้ยบางอะไรตัวอย่างคร่าวๆแล้วกัน พูดหมดไม่ได้
เพราะเห็นว่า
<laughs> เดี๋ยวมันเยอะเกิน
เออเพราะว่าอ่ะหลังจากเนี้ยก็เห็นอ่ะเหมือนฟอสลงว่าแบบหลังจากเนี้ยอาจจะแบบ ต้องหายไปสักพักหนึ่งสกายสุดท้ายแล้วหรือเปล่า
อ่า
ใกล้แล้วหรือเปล่า
เอาจริงก็มันเป็นช่วงเริ่มเตรียมตัวแล้วคือผมอะ ตั้งใจกับตัวเองมาแล้วว่าสงกรานต์เนี่ยเราจะพักผ่อนให้เต็มที่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าแบบซีรีส์ที่ใกล้จะเปิดกล้องเงี้ยเราก็ต้องแบบเต็มที่กับมันเพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่ทันแล้วครับมันเราเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่เองไหนจะซ้อมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องแบบดูแลตัวเองให้มันเต็มที่แล้ว
อืม อ๋อเพราะหลังจากนี้เรามี LOL ที่รอเราอยู่ด้วยเนาะ
ใช่เอาแค่เดือนเดียวเอง
อืมเป็นไงบ้างแล้วว่าถึงไหนละถึงไหนละเตรียม
ใช่ ไอ้นะครับ เริ่มแล้ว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 ฮะ
ได้เพลงหรือยังครบแล้วเนาะได้เพลงครบหรือยัง
ไอ้นะครับ ครบแล้วครบแล้วครับใช่เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการวางคิวซ้อมแล้วก็คิวอัดแหละซึ่งก็ใกล้มากๆแล้วครับผมใช่แต่คือตารางตอนนี้คือแน่นมากตารางซ้อมเนี่ยคือแบบแน่นทุกอย่างเลยใช่ฮะใช่ใช่
มันได้เพลงที่โดนใจเรา
เออ
โดนโดนโดนเพลงนี้ก็คือแบบคัดกับบุ๊กมาแล้วใช่ว่าเออ
อ่า
ปีนี้เราลองไป way นี้ดีไหมปีที่แล้วเราทำอย่างนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็แฟนๆก็น่าจะชอบกันอะไรเงี้ยแต่ยังคงคอนเซปต์ว่าเออรักกันดีอ่า ตีกันตาย
ตีกันตาย
ยังมีอยู่ไหมอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวรอดู
เราโชว์ที่จะได้ไปแจมแจมกับแก๊งอื่น
เออ เออคิดว่าอยากจะแจมกับใครบ้างไหม
เพราะว่าปีที่แล้ว
ผม
พี่กระพริบตาไม่ได้เลยนะปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อปีนี้เหรอปีนี้อยากถ้าแจมอยากแจมกับเป็นแก๊งแบบสายรหัสอ่ะ
อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าก็อยากให้จูจูกับมาร์คมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็หวังว่า LL ปีต่อๆไปอ่ะ
ถ้ามีโอกาสเนาะก็น่าจะได้มีเออ
ถ้ามีโอกาสก็อยากได้อะไรเงี้ยใช่ใช่แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าอยาก collab กับใครที่อยู่ในโชว์อย่างเงี้ย ผมก็อยากไปเจอแบบว่าน้องเจมีไนน์น้องโฟร์ทน้องเพิร์ธอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ จอยๆอะไรเงี้ยครับใช่
แต่ถ้าอย่างนั้นเขาเดี๋ยวพี่เพิร์ลเขาจะเต้นแล้วนะเขาจะเต้นตายแล้วนะเขาจะเต้นกับซานต้าเราโอเคไหม
เออให้เขาเต้นกันไปเลย
อ่าแล้วพี่เอาเราเอาอ่า
เดี๋ยวผมยืนร้องเท่ๆเออ <laughs> สลับกัน
เออ
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เอาไม่ปีนี้เราจะไม่เห็นพี่ฟอร์ดเต้นแบบจริงจังหรอ
ก็มีแหละยังไงก็ต้องมีแหละครับใช่คือผมมันไม่ได้ถนัดแต่ว่าเออถ้าพี่ถาอยากให้ทำผมทำให้ได้
เออ
ถ้าแฟนๆอยากเห็นผมก็ทำให้ได้
เออผมพร้อมเนาะผมพร้อมอืม
ใช่ เราเป็น feel แบบเสิร์ฟความสุขอยู่แล้วเราแบบยินดีครับยินดีมากๆเมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่าแบบเว้ยฝืนจังเลยแต่ว่าพอปีหลังก็ mindset โดนเริ่ม
อ่า
โดนลื้อแล้ว
โอเคขึ้นละ
มันก็ joy ๆแล้วเออ
เออ
เราอาจจะไม่ได้ทำได้เก่งแต่ว่าเออแฟนๆเขาก็อยากเห็น
อืม
ถ้าเขาเห็นสิ่งนี้เขา happy มันก็โอเคอะไรเงี้ยใช่เราก็มีความสุขไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวอ่ะหลังจากนี้เนี่ยเราจะมีแบบไปต่างประเทศด้วยได้ไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศด้วยเนาะ
อ๋อใช่ครับก็อย่างที่แรกก็ประกาศมาแล้วญี่ปุ่น
อืม
อ่ะแล้วผมก็เดี๋ยวผมมีไปประเทศจีนด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
เออที่จีนนะเป็น
ตอนนี้มีสองที่แล้วที่ official
แล้วที่จีนนี่เป็นงานเดี่ยวของเราด้วยนะใช่ไหม
อ๋อใช่ book ไปเหมือนกันครับเหมือน
เป็นคนละวัน
คนละวันคนละวันกันครับใช่
ใช่ก็คือถือว่าเป็นงานแบบแฟนมีตเดี่ยวของฟอร์ดครั้งแรกที่จีนด้วย
อ๋อใช่ครับใช่ใช่แต่คือจริงๆเคยไปจีนมาหลายรอบแล้วอะไรพวกนี้ครับใช่แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ไปคนเดียว
อ่า
อย่างรอบที่แล้วที่ไปเซี่ยงไฮ้ก็ไปคนเดียวแต่เป็นงานแฟชั่น
ไปงานอืม
อันนี้คือไปแบบ fan meet เลยก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นเป็นสิ่งใหม่ที่ประสบการณ์ใหม่แล้วเห็นน้องๆไปกันตั้งนานแล้วเราเพิ่งได้ไปแล้วว่าเออตื่นเต้นแล้ว
ถึงโอกาสของเราแล้ว
ใช่ใช่ใช่
พี่สาวจีนเจอแน่
อะไรนะฮะ
พี่สาวจีนเจอฟอสแน่
พี่สาวจีนนะฮะเจอเจอเจอกันนะฮะเออ
เออ
เจอเจอเจอกันนะฮะโอเคครับ
โอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
อินเสิร์ตก่อนนะลูกนะ โอ้โหวันนี้คุยแป๊บ